เป็นมงคลที่เกิดขึ้นจากการกระทำ ด้วยการคิดดีพูดดีทำดี จากการปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามหลักหัวใจของพุทธศาสนาก็คือ การละชั่ว ทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตของเราเนะ่ะ มีความเพียบพร้อมมีความถึงพร้อม ในการที่จะ เดินทางในชีวิตในสังสารวัฏเพราะว่าตราบใดก็ตาม ที่เรายังไม่หมดกิเลสนะเรายังต้องเกิดอีกเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะต้องเกิด เราจำเป็นจะต้องมีเสบียงนะมีการเสบียงในการเดินทาง ถ้าหากว่าเรามีเสบียงน้อยการเดินทางก็ขรุขระ ถ้าหากว่าเรามีเสบียงมากการเดินทางก็คล่องตัว นะแล้วก็จะถึงเป้าหมายอย่างเร็ว ดังนั้นเนี่ยการ ที่เราต้องมาสร้างบุญด้วยการทำทาน รักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาเนี่ยก็เพื่อตัวของเราเอง อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราก็จะได้เกิดในสองภพภูมินะอย่างเช่นที่เรารักษาศีลนะศีลนั้นก็จะเป็นเกาะแก้วคุ้มภัย ให้เราเนี่ยเกิดอยู่ในสองภูมิ สองโลกนะโลกมนุษย์ ก็เป็นโลกแห่งการสร้างบุญสร้างบารมีอย่างเช่นเราอยู่เกิดอยู่ปัจจุบันนี่แหละ และโลกมนุษย์นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถ ออกแบบชีวิตได้ทุกรูปแบบ ในการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้นตรงนี้ เมื่อถึงคราวที่เราหมดบุญจากโลกมนุษย์นี้เราก็ไปเกิดในโลกสวรรค์ซึ่งเป็นที่พักระหว่างทาง นะเราก็หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ เกิดมาเป็นมนุษย์ก็มาสร้างบารมีหมดบุญจากโลกมนุษย์ก็ไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยถือว่าชีวิตเนี่ย ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในภายในในชีวิตสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นการรักษาศีลจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในเบื้องต้น เป็นวิธีการที่จะปิดประตูอบายนะจะไม่ทำให้เราเนี่ย พัดไปสู่อบายตั้งแต่ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย นอกจากเราเสียเวลาแล้วแต่ทำให้เราเนี่ย มีแต่ความทุกข์นะความทุกข์ แล้วนอกจากนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นเราจะต้องทำความดีทุกรูปแบบ อย่างเช่นการทำทานนะทำทานเพราะว่าทานเนี่ยเป็นฐานเบื้องต้น ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราให้คล่องตัวยิ่งขึ้นเพราะว่าชีวิตมีค่าใช้จ่าย ยิ่ง เรามีทรัพย์สมบัติมากมายเนี่ยเราก็จะสามารถบำเพ็ญประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้เยอะ นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำทานนะต้องทำทานทุกรูปแบบ นะ เช่นการใส่บาตรดูแลบุพการีสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ในพระพุทธศาสนาช่วยกันสร้างวัดอย่างนี้เป็นต้น แล้วอันนี้แหละจะเป็นดวงทานและก็เป็นดวงที่จะดึงดูดพวกทรัพย์สมบัติให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา และในขณะเดียวกันสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือการมาสวดมนต์มาทำสมาธิ เพราะการสวดมนต์ทำสมาธิเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย จิตบริสุทธิ์จิตผ่องใส และที่สำคัญเนี่ยจะทำให้เราเข้าถึงความสุขและก็เข้าถึงที่พึ่งที่แท้จริงก็คือพระรัตนตรัยภายในตัวเนี่ย ซึ่งเป็น หน้าที่ที่แท้จริงของเรา เพราะว่าเราเกิดมาทุกภพทุกชาติ เป้าหมายที่เราเกิดมาเพื่อทำปฏิภาณให้แจ้ง เรามาแสวงบุญมาสร้างบารมี ส่วนการที่จะต้องประกอบธุรกิจการงานในทางโลกในการแสวงหาทรัพย์หรือว่าวิชาชีพนั้นนะ ก็เป็นองค์ประกอบเสริม แต่แต่ว่าเป็นอย่างถือว่าเป็นงานรอง นะเราก็ทำไป แต่สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ ก็คือการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอันนี้เป็นการเตรียมเสบียงบุญ ทั้งจะเป็นสิ่งที่หนุนนำชีวิตในปัจจุบันชาติของเราให้ดีขึ้น แล้วในขณะเดียวกันเมื่อเราหลับตาละโลกไปแล้ว บุญคุณงามความดีที่เราเราทำมาดีแล้วเนี่ยก็จะหนุนนำชีวิตของเรา ให้ไปสู่ สวรรค์ซึ่งเป็นที่พักระหว่างทาง เมื่อเรามีบุญบารมีเต็มเปี่ยมเหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยด้วยการที่เราทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำทุกๆวันทุกภพทุกชาติอย่างเงี้ย ในที่สุดเราก็จะได้ครอบครองประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน นะก็ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านนะ